สวัสดีค่ะ วันนี้นิดเอาอาหารการกินทุกอย่างของใช้ของเรามากองให้ดูตรงนี้เลยนะ ไม่สิ เอามาเรียงให้ดูบนโต๊ะกินข้าวของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูว่านิดได้อะไรมาบ้างนะ ก็มีทั้งแผนกของใช้นะคะ มีผักสดผลไม้ มีอาหารเช้า ชีสหมู แล้วก็พวกแป้งต่างๆนะ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คือข้าวนั่นเองนะคะ แต่ว่านิดก็ ครั้งนี้เน้นแบบหลากหลายนิดนึงเนาะมาดูอย่างแรกเลยนะคะว่านิดได้อะไรมาบ้าง นิดได้เนื้อวัวแบบทำซุปนะนิดตั้งใจจะมาทำอาหารอินเดียนะคะแล้วก็เขาลด 10% ด้วยเนาะแพ็คนี้อยู่ที่6ยูโร48เซนต์นะคะ ก็800 กรัมก็เยอะอยู่นะ จาก7ยูโร20นะคะ แล้วก็แพ็คนี้จะเล็กหน่อยอยู่ที่5ยูโร50ก็ลดเหมือนกัน 10% นะ จากกิโลกรัม8ยูโร99นะคะ ต่อ 1 กิโลกรัม นึกอยากกินจริงๆ แต่ว่านิดกินไม่หมดนะ นิดว่าจะมาทำแพ็คเดียวนะคะ ส่วนอีกแพ็คหนึ่งนิดว่าจะใส่ตู้แช่แข็งไว้เผื่อทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ แล้วก็นิดได้ อันนี้เป็นตับไก่นะคะ นิดได้มา1แพ็คอยู่ที่1ยูโร99เซนต์นะ400 กรัมนะคะอันนี้จะเป็นแบบสดเนาะนิดจะเอามาแบ่งอย่างละครึ่งนะคะ แล้วก็แช่แข็ง อันนี้ครึ่งหนึ่งอันนี้ครึ่งหนึ่งเผื่อนิดอยากกินผัดกะเพราข้างในไก่อะไรเงี้ยนะ ก็จะได้ทำได้2เมนู สองคาบไว้ง่ายนะคะแล้วก็ได้หมูสับมา1กิโลกรัมนะนิดมีแผ่นปอเปี๊ยะในตู้แช่แข็งนะคะ แล้วก็มีพวกกะหล่ำมี ผักอะไรอะผักกาดขาวนะในตู้เย็นนะคะ ก็เลยซื้อมาว่าจะทำแล้วก็แช่แข็งเอาไว้นะ แล้วนิดก็ได้ชีสนะคะอันนี้เป็นชีสสำหรับโรยทำพิซซ่าหรือว่าพาสต้าหรือว่าอะไรก็ได้เนาะก็ได้มา1ถุงนะคะ แล้วก็อัลดามาอันนี้เป็นชีสที่นิดชอบกินนะคะ นี่เลยก็ได้มา1แพ็คต่อไปเป็นชีสเกาด้ายุง นิดได้มา1แพ็คนะคะ400 กรัมก็เหมือนเดิมนะนิดก็จะมาหั่นครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ตู้แช่แข็งเอาไว้เวลาจะกินก็เอาออกมานะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเหลือเยอะแล้วก็มันจะเสียนะคะ คือเขาจะอยู่ได้ 3-4 วันอยู่นะ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วนิดจะกินคนเดียวโนมันกับน้องฟิโอน่าพอกินได้อยู่นะคะ มันก็เลยจะเหลือนะ ก็ถ้าหั่นใส่ตู้แช่แข็งไว้เราก็จะประหยัดเงินไปได้นะคะ ไม่ต้องทิ้งถังขยะ นี่รู้สึกเจ็บคอยังไงก็ไม่รู้นะ แล้วนิดก็ได้เส้นพาสต้าแบบเป็น คืออันนี้จะเป็นแบบแผ่นนะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบเส้นกลมๆนะคะ อันนี้จะเป็น Dinkel Vollkorn สปาเกตตี้แบบออร์แกนิกนะ นี่ได้มา2แพ็คนะคะ ลดราคาอยู่ที่แพ็คละ1ยูโร9เซนต์นะ ประมาณนี้นะคะ ใช้เวลาต้ม 7-8 นาที อุ๊ย อันนี้เร็วนะ ส่วนอันนี้ใช้เวลาต้มประมาณ12 นาทีนี่เลยนะคะ ตามนี้ อันนี้นิดไปกินที่ร้านอาหารนะ แล้วนิดรู้สึกว่าชอบเส้นเขานะคะ นิดก็เลยไปหาซื้อ อันนี้อยู่ที่แพ็คละ2ยูโร ถ้านิดจำไม่ผิดนะ2ยูโร49เลยนะคะ ถือว่าแพงมากนะ500 กรัมนะคะ แต่ว่าก็โอเคนะ นึกอยากกินแบบนี้เปลี่ยนสไตล์บ้างเนาะ ก็ได้มา1แพ็ค แล้วก็อันนี้เป็น ชุบ Nudeln คือน้องซาร่าหรือว่าน้องฟิโอน่าบอกว่าอร่อยชอบนะ คือไปกินบ้านเพื่อนนี่ก็เลยซื้อมาให้น้องนะคะ ก็จะมาผัดตามนี้เลยนะ ใส่เนยใส่น้ำมันก็ได้นะคะ ผัดแล้วก็ปรุงตามชอบเกลือพริกไทยโรยต้นหอมผักชีหรืออะไรเงี้ยที่เรามีนะ นิดหมายถึงต้นหอมฝรั่งนะคะเนี่ยก็จะได้สำหรับพวกเราหนึ่งครอบครัวพอดีนะ เพราะว่า 1 กิโลกรัมนะคะหนึ่งมื้อกับ อีกสักมื้อสองมื้อก็น่าจะได้นะ เพราะเขาเยอะอยู่นะคะแล้วนิดก็ได้ Tortellini มา1แพ็ค750 กรัม ก็คิดว่าจะพอสำหรับ 1 คาบเหมือนกันนะ เพราะว่าเราก็จะใส่หมูใส่ชีสเนี่ยที่นิดซื้อมานะก็ เผื่อเอาไว้นะคะ ก็จะได้อีกหนึ่งเมนูนะ อันนี้เป็นผักขมนะคะ แล้วก็ชีสตามนี้เลยนะแล้วนิดก็ได้ Ofencheese มานะคะ ก็สำหรับอบนั่นเองเนาะ อันนี้ 320 กรัมเขาลดราคานะคะ ก็จัดมา 1 กล่อง แล้วก็อันนี้เป็นขนมปัง Kräuterbaguette ตัวนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นกระเทียมนะ ส่วนอันนี้เป็นเครื่องเทศผักตามนี้เลยนะคะ นิดจะซื้อแบบนี้ตลอดนะ อย่างละหนึ่งนะคะ จะได้ไม่เบื่อเนาะ น้องฟิโอน่าน้องซาร่าชอบมากนะคะ นิดลืมคิดไปนะ ช่วงเนี้ยเด็กๆโตแล้วนะคะ กินเยอะนะ <laughs> สองอันอาจจะไม่พอก็ได้นะคะ คราวหน้านี้จะต้องซื้อมาสามนะ คือก่อนหน้านี้ก็ซื้อสองตลอดเลยนะคะ แล้วมีครั้งนึงเหมือนมันไม่พออะไรเงี้ย หรือว่าคือมันแบบ คือนิดไม่ชอบ ถ้ามันไม่พออะไรเงี้ยเนาะ ก็อยากจะให้เด็กๆอิ่มนะคะ ก็เดี๋ยวคราวหน้าต้องซื้อมาสามแล้วนะ ต่อไปโนแมนได้ขนมหวานมานะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้คริสต์มาสเนาะอีกเดือนกว่าๆคือเขาก็จะมีขายก่อนหน้าประมาณนี้นะ2-3เดือนนะคะ อันนี้เป็น Lebkuchen แบบ รูปหัวใจเนาะแล้วก็มีลูกพีชนะคะ Aprikosen เป็นไส้อยู่ข้างในเนาะแล้วก็เป็นช็อกโกแลตขมนะคะ คืออันนี้โอเคเลยนะนิดอาจจะกินด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเนาะ คิดว่าโนมันไม่น่าจะเคยซื้อมานะคะ น่าจะมาลองครั้งแรก แล้วก็อันนี้นิดเมื่อก่อนอ่ะนิดบอกเลยว่านิดไม่ชอบเลยนะ แต่ว่าโนแมนกินจนแบบโอเคชิมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเดี๋ยวนี้นิดเริ่มชอบแล้วนะคะ แล้วก็เวลานิดกินอ่ะนิดจะกินแค่เนี่ยหนึ่งชิ้นนิดจะกินแค่ครึ่งหนึ่งนะ หรือไม่ก็สักประมาณเท่านี้พอให้หายแบบหายอยากหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถามว่าอยากไหมนี่ก็ไม่ได้อยากขนาดนั้นนะ โนมันก็ได้มาหนึ่งแพ็คนะคะสำหรับ Lebkuchen แบบกลมๆแล้วนิดก็ได้ขนมปัง อันนี้เป็นแบบ whole wheat นะ ก็แบบเป็นแบบ Vollkorn หรือว่า Körner นะคะ นี่ได้มา1แพ็คพ่อลดราคาจากเนตโต้1ยูโร79แล้วก็ได้แบบเป็นแป้งขาวธรรมดามาอีก1แพ็คนะคะ ก็เด็กๆต้องเอาไปกินที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็โนแมนด้วยสำหรับ 1 วันนี้ก็จะใช้ประมาณ 6 แผ่นนะโนแมน2แผ่นฟิโอน่า2แผ่น น้องซาร่า2แผ่น แต่ว่าจะมีบางวันที่น้องฟิโอน่าเรียนนานนะคะ ก็ถึง6โมงเย็นเลยนะกว่าจะถึงบ้าน นี่ก็จะห่อให้ 4 แผ่นนะคะ ซึ่ง2ห่อเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะอยู่ได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะ เมื่อก่อนอ่ะคืออาทิตย์หนึ่งก็แพ็คเดียวพอนะ หรือไม่ก็แพ็คครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะแพ็คครึ่งถึง2แพ็คนะคะ ก็แล้วแต่วันนะน้องซาร่าก็เหมือนกันนะคะ บางวันที่น้องเรียนถึง4โมงเย็นก็นี่จะต้องห่อให้เป็น4แผ่นนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่พอกินนะ แล้วนิดก็ได้น้ำเปล่าโซดามาทั้งหมด4แพ็คนะคะแต่ว่าเอามาตั้งตรงนี้แพ็คเดียวเพราะเดี๋ยวมันจะเต็มโต๊ะเกินไปนะอย่างก็เป็นน้ำ 0.5 ลิตรนะคะเป็นแบบ นะมีโซดานะคะคือนิดชอบเนาะแล้วก็เป็นโซดาแบบแรงสุดนะเพราะว่า ชอบนะคะเขาจะมีแบบโซดานิดนึงโซดามากอะไรอย่างนี้ด้วยนะก็มีให้เลือกนะคะแล้วก็แบบไม่มีโซดานะแต่ว่าน้ำที่ไม่มีโซดานี่จะดื่มในตู้เย็นที่บ้านนะคะก็เลย จะไม่ได้ซื้อ สำหรับน้ำที่ไม่มีโซดานะนอกจากปาร์ตี้แล้วเพื่อนมาบ้านนะคะ ต่อไปนิดลืมไปเลยนะขนมข้ามขั้นตอนนะคะอันนี้เป็นฮาริโบน้องซาร่ากับน้องฟิโอน่านะช่วงฮาโลวีนนะคะก็เด็กๆจะได้มีขนมของหวานนิดหน่อยนะแล้วก็อย่างเป็นแบบแพ็คเล็กๆนะคะโนแมนเขาก็ชอบด้วยแหละคือโนแมนคนหยิบนะเห็นแล้วบอกซื้อมาให้น้องซาร่าน้องฟิโอน่านะก็สรุปนี่คิดว่าซื้อมาให้ตัวเองมากกว่าสำหรับตัว เยลลี่นะ ต่อไปนี้ได้สลัดมา1แพ็คนะคะโนแมนเขาชอบกินสลัดรวมมิตรก็ซื้อมาบางครั้งซื้อมา2ถุงแล้วกินไม่ทันนะเพราะมันมีกับข้าวอย่างอื่นด้วยเนาะนี่ก็เลยซื้อมาแค่ถุงเดียวนะคะแล้วช่วงนี้เราก็ไปซื้อกับข้าวกันบ่อยนะอาทิตย์นึงก็ตก2ครั้งนะคะก็เลยนะถุงเดียวก็พอแล้วนิดก็นึกอยากกินชุบแป้งทอดหรือไม่ก็ผัดมะเขือม่วงนะก็ได้มะเขือม่วงมา2ลูกนะคะ กิโลกรัมละ3.99 ยูโรก็ถือว่าราคาสูงอยู่นะสำหรับ มะเขือม่วงนะคะแต่ว่าโอเคเนาะเขาสดแล้วก็อยากกินนะคะก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์อยู่นะ แล้วนิดก็ได้ฟักทองมา1ลูกนะคะเป็นแบบออร์แกนิก ก็ซื้อมาตุนเอาไว้นะคะเผื่อทำแกงหรือว่าขนมหรือว่าอะไรแต่ส่วนใหญ่นี่ชอบมากินแกงนะหรือไม่ก็ผัดใส่ไข่นะคะ แล้วก็ได้แครอทมาให้โนแมนอีก1กิโลกรัมนะคือโนแมนเขาชอบนะคะจะต้องมีทุกอาทิตย์ติดตู้เย็นนะก็ ในตู้เย็นยังเหลือนิดหน่อยนะคะนี่ก็ซื้อมาให้เลย1กิโลกรัมแล้วก็เวลาทำสลัดอ่ะนี่ก็จะขูดใส่ด้วยนิดหน่อยนะ ประมาณ1ลูกนะคะ ต่อไปนี้ได้พริกมาอันนี้น่าจะเป็นพริกสดบ้านเราเนาะแบบเม็ดใหญ่นิดนึงนะคะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันราคาเท่าไหร่เนาะนิดก็ดูไม่เจอนะคะแต่ว่าอันนี้100กรัมนิดตั้งใจจะมาทำอาหารอินเดียนะคะแล้วเนี่ยคือเขากินคู่กันนะทุกคนแล้วก็อาจจะมีเนี่ยตัวควาร์กตัวนี้นะคะกินคู่กันแบบว่าแก้เลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเนาะนิดก็ได้มานะคะอันนี้ตั้งใจซื้อมาสำหรับกินเป็นอาหารเย็นนะหรือว่าอาหารเช้าแล้วแต่อารมณ์นะคะคือเขามีไขมันน้อยมากนะ 0.2% ไขมันนะคะแล้วเมื่อก่อนตอนที่นิดลดน้ำหนักมากๆนะนิดก็จะชอบกินของตัวนี้นะแล้วช่วงนี้ก็กำลังควบคุมน้ำหนักเหมือนกันนะคะก็เลยซื้อมากินอีกนะจากที่แบบไม่ซื้อมาหลายปีแล้วนะคะก็นะ1กระปุกของนิดเองนะคะ ต่อไปนิดได้แตงกวามา1ลูกนะไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเขาลดราคาอยู่ที่ลูกละ79เซนต์แล้วก็นิดได้กล้วยมา3ลูกอันนี้72เซนต์นะคะนี่เลย ต่อไปก็เป็นอาหารเช้าของโนแมนนะคะโนแมนเขาชอบกินหรือไม่ก็อาหารเย็นนะเวลาเรากิน Abendbrot กันนะคะ ก็ได้มาแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ออก เวกีอะนะก็สำหรับไม่มีเนื้อสัตว์ไว้ง่ายนะคะ แล้วก็อันนี้1ขวดอันนี้เป็นมะเขือเทศ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยมะเขือเทศเหมือนกันนะคะแล้วก็บาซิลิคุม ตามนี้เลยนะแล้วก็อันนี้เหมือนกันนะคะมะเขือเทศบาซิลิคุมแต่ว่าอันนี้จะอยู่ได้ไม่นานนะก็จะหมดอายุเร็วนะคะประมาณเดือน2เดือนแต่อันนี้เขาจะอยู่ได้จนถึงปีหน้าเลยเนี่ย สิ้นเดือน2025นะคะก็ตามนี้ แล้วนิดก็ได้สลามี่มา1แพ็คนะคะสำหรับน้องฟิโอน่านะ ก็จะมีสลามี่หรือไม่ก็แตงกวาดองนะคะแล้วก็ชีสครึ่งแผ่นแล้วก็ขนมปัง จบเลยนะคะส่วนเนยอันนี้ไม่ค่อยได้ทาให้เด็กๆนะ แล้วก็โน้มเหมือนกันนะคะนอกจากน้องร้องขอแบบแม่วันนี้ทาเนยด้วยนะนึก น้องนึกอยากกินเนยอะไรเงี้ยเนาะก็จะทานะคะแต่ว่าถ้าน้องไม่สั่งนิดก็จะไม่ทาเนยให้นะก็แค่นี้นะคะชีสก็ถือว่าเข้มข้นพอแล้วนะนัวแล้วนะคะแล้วก็ขนมปังนะ โอเคนี่ข้ามอะไรไปหรือเปล่านะก็ประมาณนี้นะคะแล้วนิดก็ได้อาหารแมวคือมีอาหารคนหลากหลายก็ต้องมีอาหารแมวนะนิดได้มาตุนให้เด็กๆนะคะเพราะว่ากระป๋องหนึ่งลดราคาอยู่ที่49เซนต์เนาะนี่ก็จัดมาทั้งหมด5ลังเพราะว่าเขาให้ครอบครัวละ5ลังอะทุกคนแล้วดูครอบครัวเรามีแมวทั้งหมด4ตัวบางครอบครัวเขามีแมวแค่ตัวเดียวอะแล้วเขาได้5กล่องอะ5ลังอะแล้วเราอะมีแมว4ตัวแต่เขาให้แค่เนี้ยคือก็นะ เขาให้ครอบครัวละนะคะเขาไม่ได้ให้แมวตัวละอะไรแบบนี้เนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่านิดก็ไป 2-3 รอบอยู่นะ <laughs> คือถ้ามีเวลาหรือว่าผ่านไปอะไรเงี้ยก็แวะไปเอาทีละ5ลัง5ลังอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าเราจะต้องซื้อตุนให้แมวเรานะคะอันนี้เป็นทูน่านะนี่ได้มาทั้งหมด3ลังนะคะอย่างที่เห็นเลยเนาะตกลังนึงก็6ยูโรหรือเปล่าเพราะว่ามัน ตกเกือบ50เซนอะเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ออยนะคะ6ยูโรเนาะสำหรับ1ลังนะคะ เราก็ได้รส ทูน่า กับปลาเซลัก นี่เลยนะคะปลา2ชนิดรวมอยู่ใน1กระป๋องนะอันนี้แมวนี้เขาก็ชอบกินนะคะเสียดายนี่อันนี้เหลือ2ลังสุดท้ายนะก็จัดมาเลยนะคะส่วนอันนี้ก็เหลือเยอะอยู่นะก็ได้มา3ลังอย่างที่บอกนะคะเพราะว่าเขาให้จำกัด แล้วนี้ก็ได้กระดาษเช็ดก้นมาให้โนเมนนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วอันนี้ซื้อมาแต่ว่าไม่ได้รีวิวให้ทุกคนดูเนาะนี่ซื้อแบบเป็น3แผ่นมานะคะเพราะมันลดราคาเนาะ ก็เลยจัดมาแล้วโนแมนบอกว่ากระดาษมันบางอยากได้แบบหนาๆนี่ก็เลยจัดมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะแบบ4แผ่นนะคะอันนี้นี่เขาก็จะมีบอกตรงนี้เนาะสำหรับใครที่ซื้อกระดาษเช็ดชู่แล้วมันบางไปหรือว่าหนาไปอะไรเงี้ยคือหนาสุดก็นี่แหละ4แผ่นนะส่วนบางสุดน่าจะ2แผ่นนะคะแล้วทีนี้ซื้อมาคราวก่อนคือมัน3แผ่นอะแล้วก็มีทั้งหมด10ม้วนนะคะ นี่ ตามนี้เลยนะ แล้วก็ได้ของใช้มานะคะ อันนี้น้องฟิโอนาบอกว่าคือคราวที่แล้วแม่สามีมาแล้วน้องบอกว่าอยากได้กระดาษทิชชู่แบบแผ่นแบบนี้คือแบบไม่มีลวดลายนั่นเองเนาะแล้วใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะนี่ก็เลยซื้อแบบสีแดงมา1แพ็คอยู่ที่น่าจะ89เซนต์ต่อ1แพ็คนะคือไม่แพงนะคะนี่ก็เลยจัดมาทั้งหมด3แพ็คนะแล้วก็ตอนแรกจะจัดสีชมพูมาด้วยนะหนูมันบอกไม่โอเค <laughs> นี่ก็เลยเอาออกนะคะ อันนี้1แพ็คก็มี30แผ่นนะนี่ได้ สีฟ้าอ่อนนะคะแล้วก็สีคล้ายๆสีฟ้าเขียวนะ ก็ตามนี้เลยนะคะสีสวยนะ เนี่ย อันนี้เป็นสีที่น้องฟิโอน่าชอบนะนิดหวังว่าน้องจะชอบ ในแบบที่อยู่กระดาษทิชชู่นะคะคือน้องชอบเป็นแบบ อะไรอะคือน้องชอบสีเนี้ยคือน้องชอบจริงๆนะแต่ว่าสำหรับกระดาษทิชชู่นี่ก็ว่าน้องคิดว่าน่าจะโอเคนะคะก็ได้มา3แพ็คนะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าใกล้คริสต์มาสเนาะนี่ก็ไปเจอเทียนนะคะอันนี้จากร้านเทดดี้นะแล้วก็นิดได้ถ้วยใส่อาหารแมวนะแต่ว่านิดล้างแล้วก็เอาให้แมวใช้ไปแล้วนะคะคราวก่อนนิดทำแตกไป1ใบนะก็เลยซื้อมาใหม่นะคะทดแทนกัน อันนี้อยู่ที่3ยูโรนะคะมีทั้งหมด4อันแต่ว่าคือมันไม่ได้สูงนะแต่ว่านิดว่านิดจะไม่จุดทุกวันนะคะก็น่าจะโอเคอยู่ แล้วก็ ของเก่าที่บ้านสำหรับปีที่แล้วคือนิดจะซื้อตุนไว้ปีต่อปีตลอดนะก็คือจะแบบเพราะว่าถ้าแบบปีไหนลืมซื้อเทียนนะเดี๋ยวมันไม่มีจุดนะคะนี่ก็เลยจะไปซื้อตุนไว้แบบนี้แล้วก็ถ้าลดราคานี่ก็ยิ่งจัดเลยนะอันนี้จริงๆแล้วเขาลดราคาด้วยนะคะ20%เนาะในใบเสร็จนะแต่ว่า นี่ให้ดูราคาจริงนะคะเผื่อใครไปเจอแบบมันไม่ได้เปอร์เซ็นต์แล้วอะเนาะก็จะต้องจ่ายแพ็คละ3ยูโรนะคะ ต่อไปนิดได้อันนี้เป็นสำหรับที่ทำอาหารนะคะนิดสั่งมาจากใน Amazon นะแล้วนิดลองแล้วนะคะคือใช้ดีจริงนิดก็เลยเอามาให้ทุกคนดูเนาะของ Walfos คือเขาสามารถทนความร้อนได้ถึง300องศาอะไรประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็มีหลากหลายด้วยเนาะมีแบบไซส์เล็กนะคะแล้วก็ไซส์ใหญ่สำหรับคนในกระทะแล้วก็สำหรับปาดหน้าเค้กหรืออะไรเงี้ยหรือว่าปาดน้ำผึ้งครีมทาขนมปังแบบเนี้ยคือมันก็ใช้ได้หมดนะแล้วก็เวลาเราทำครีมอะไรเงี้ยมันปาดได้เกลี้ยงนะคะมันก็จะประหยัดเงินไปได้เนาะเราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ ครีมที่เหลือก้นกระปุกอะไรแบบนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นคือเขาจะเป็นคนละลวดลายกันนะก็ได้อันนี้แบบอันเล็กมานะคะ เหมือนล้างไม่สะอาดเลยเนาะ แล้วก็อันนี้ เป็นแบบอันใหญ่นะคะอันนี้กับอันนี้นิดทดลองใช้แล้วนะนิดบอกเลยว่าดีนะคะนิดชอบมากเลยนี่ก็เลยเอามาให้ทุกคนดูอย่างที่บอกแล้วก็เซตเนี้ย5ชิ้นอยู่ที่12ยูโรเศษๆอะไรประมาณนี้คือ10กว่ายูโรนะคะคือไม่แพงเลยนะ นี่เลยนะคะแต่ว่าในเนี้ยเหมือนไม่ได้บอกนะ ว่าทนความร้อนได้เท่าไหร่นะคะแต่ว่านิดบอกเลยว่าเขาทนความร้อนได้นะคะเดี๋ยวนี้ขึ้นลิงก์เอาไว้ให้นะคือนิดสั่งใน Amazon ก็จะมีลิงก์อยู่แล้วนะคะเผื่อใครอยากได้เนาะก็เข้าไปซื้อเข้าไปเลือกดูได้แล้วก็อันนี้เป็นใบเสร็จจากร้านเขาฟลานิดจ่ายไป77ยูโรกับอีก46เซนต์คือบางอย่างมันอาจจะไม่ได้อยู่ในนี้นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่านิดไปตุนมาหลายครั้งนะคะ ถ้ามีเวลาเนาะหรือว่าผ่านไป แล้วก็น้องฟิโอน่าบอกว่าอยากได้ที่ตักไอศครีม นี่ไปซื้อแบบอย่างดีมาให้นะคะ เพราะว่าร้านเนี้ยจะอยู่ในห้างใหญ่ทีนึงเนาะแล้วนี้ไปเดินเล่นกับโนมันเพราะว่าโนมันเขาไปตัดผมนะคะ ก็ไปเดินรอนะ แล้วก็นิดได้ที่ตักไอศครีมแบบเหล็กแบบอย่างดีมาจากร้านลิมสเรา ในห้างนะคะ ก็จ่ายไป 30ยูโร90 เซนต์สำหรับ ตัวที่ตักไอศครีมเนี่ย14ยูโร95นะ ส่วนกรรไกรที่ตัดพิซซ่านะคะ อยู่ที่15ยูโร95คือราคาสูงนิดบอกเลยนะ1,000กว่าบาทนะ ถ้าคูณ 38 39 นะคะ ประมาณ1,000กว่าบาท 2 อย่างเนี่ย แต่ว่านิดบอกเลยว่าถ้าเราซื้อของที่มันดีอ่ะ มันทนมันก็จะอยู่กับเราได้นานมากนะคะ อย่างอันนี้การันตี 5 ปีนะ เป็นกรรไกรแล้วนิดถามโนแมนคือมันจะมีแบบเป็นมีดแบบหมุนแบบนี้ก็มีนะ แต่โนมันบอกไม่ชอบนะคะ แล้วก็อย่างถ้านิดเอาไว้ในลิ้นชักมันอาจจะบาดมือเราก็ได้เนาะ คืออันนี้ความชอบส่วนตัวนะคะ ส่วนอันนี้นิดว่ามันโอเค มันคือเขาใช้ตัดเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวกรรไกรเนี่ยตักพิซซ่าขึ้นมาได้นะคะ เนี่ยคือนี่ชอบตรงนี้นะ แล้วมันน่าจะใช้งานง่ายด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวนิดแกะให้ดูนะนิดเองก็อยากเห็นเหมือนกันนะคะ ว่าข้างในเขาเป็นยังไง ได้ยินเสียงไหมทุกคน คือนิดบอกเลยว่าความคมเขาคมมากเลยนะ แล้วก็โอเคด้วยนะคะ แต่ว่าคือนิดดูจากในภาพนี้คิดว่าเขาจะเป็นแบบ คือจะเป็นแบบทรงขึ้นมาข้างบนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าโอเคนะคะ แล้วก็มีความหนานะ เวลาตักพิซซ่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวดูภาพอีกทีนึงสิ มันก็ตามนี้จริงๆนะ แต่ว่านิดนึกว่าตรงเนี้ยมันจะมีความแบบสูงกว่าตรงเนี้ย มีระดับสูงกว่าประมาณ2เซนคิดแบบนั้นนะ แต่ก็โอเคนะคะ มันก็ตรงตามภาพอยู่นะ คือตรงเนี้ยเราสามารถถอดได้นะคะ เมื่อกี้นิดทดลองแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหม คือเขาสามารถ เอาออกง้างออกอ่ะเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เห็นไหม เขาแยกชิ้นส่วนได้แบบเนี้ย คือโอเคเลยนะ ก็อยากทดลองก่อนนะคะ ให้ทุกคนเห็น โอเคเลยนะ แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะคะ แต่ว่าส่วนตัวพวกเราชอบแบบนี้นี่กับโนแมนคุยกันนะคะ ก็เลยจัดอันนี้มา ได้มา1อันนะ โอเคค่ะ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้มาในวันนี้นะ หรือว่าได้มาจากเมื่อวานนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเนาะ นี่ก็มารวบรวมให้ดูวันนี้ โอเคค่ะ แล้วทุกคนเป็นยังไงบ้าง ซื้อน่าจะเหมือนกันเนาะ ถ้าเราอยู่ที่ต่างประเทศอะมันก็จะต้องมีอาหารฝรั่งแบบนี้นะคะ ทุกอาทิตย์เนาะ กินแต่ข้าวอย่างเดียวเด็กๆก็จะเบื่อ โนแมนก็จะเบื่ออะไรเงี้ย นิดก็คิดกินได้อะคือนิดบอกเลยว่านิดกินได้ นิดกินอะไรก็ได้ นิดกินแป้ง คือนิดไม่ได้เน้นว่าจะต้องกินอาหารไทยทุกวันนะคะ นิดกินอาหารฝรั่งได้เหมือนกันนะ อย่างเวลาเราไปแคมปิ้งอะก็แทบไม่ได้แตะอาหารไทยเลยนะคะ นอกจากเราห่อไปทำเองเนาะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ